สวัสดีครับ เรามาพบกันอีกแล้วนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้เราก็อยู่ในแอปไทยเชสดูเอลนะครับ มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านกันครับ ขึ้นโคนไปครับ วันนี้ครับอากาศก็มีฝนตกไปปรอยนะครับ เป็นวันเสาร์นะครับไปครับ ม้าซ้ายขึ้นไปนะครับ จังหวะนี้นะครับ สีดำนะครับเล่นเบี้ยคู่กลางนะครับ ตาต่อไปเป็นสีดำเดินนะครับ สีดำเดินม้าขึ้นมานะครับ ก็ ไปครับเบี้ยเขี้ยวงูนะครับ ที่ตำแหน่งชอชิงนะครับชอชิง4โคนตามขึ้นไปอีกนะครับ สีดำเสริมโคนขึ้นมานะครับ เปิดเบี้ยคู่นะครับ ที่ตำแหน่งชอช้าง4นะครับ เปิด3เบี้ยนะครับ3เบี้ยตำแหน่งนี้ก็ ต้องกินตัดให้ฟันหลอกันไปเลยนะครับ เราจะกินตัวไหนก่อนไปครับ เอาริมกิน ตัวนอกกินเข้าไปก่อนนะครับ กินกลับมาก็ตัวนอกตัวถัดไปนะครับ ที่ตำแหน่งชอชิงครับ กินตัดเข้าไปอีกครับ นะครับ จังหวะนี้ก็กินตัดเข้าไปอีกครับ นะครับ แล้วเราก็จะทิ่มเบี้ยไล่เม็ดนะครับ เราจะได้แท่นถาวรแล้วนะครับไปครับ เม็ดกลับไปตำแหน่งนี้ได้แท่นถาวรนะครับ จังหวะต่อไปขึ้นเบี้ยนะครับ ขอไข่ขึ้นไปครับ ถ้าสีดำแทงเบี้ยริมมาเราก็จะหุบเรือนะครับ ถ้าไม่แทงไม่ทำอะไรเราก็พยายามเล่นหน้าเบี้ยไปก่อนนะครับ เบี้ยริมยอหญิงนะครับ โคนมาแล้วนะครับ ก็ จังหวะนี้เสริมโคนขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปตรงๆนะครับ เอาเรือมานะครับ เรือมาก็
ไม่น่ามีอะไรนะ
ฉีกโคนออกไปด้านข้างนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการแปรขบวนนะครับ ชิงไหวชิงพริบกันนิดนึงก็
ตรงกลาง
ไปครับ เอาโคนนะครับ ไปช่วยทางด้านปีกซ้ายนะครับ สีดำอาจจะยันเบี้ยนะครับ
ขึ้นแล้วครับ ขึ้นแล้วก็
เดินขุนขึ้นมานะครับ เราจะเอาม้านะครับ มาตำแหน่งม้าซ้ายครับ หมุนไปช่วยด้านปีกซ้ายปีกขวานะครับ ก็ม้าซ้ายม้าหมุนนะครับ <coughs> เรามาดูกันก่อนนะครับ ว่าจะหมุนไปตำแหน่งไหนนะครับ ไปตำแหน่งริมนะครับ ที่ตำแหน่งกอไก่ กอไก่4หมุนกลับมาขอไข่2หมุนกลับมาที่ตำแหน่ง งองู3นะครับ ขึ้นไปชอชิง4นะครับ โอ้โห หมุนสีดำซ้อนเรือนะครับ ไปครับ หมุนครับ หาตำแหน่งให้กับม้านะครับ แล้วก็เม็ดนะครับ ไปครับ เม็ดแล้วก็ไปยืนแทนที่ตำแหน่ง ม้าซ้ายเป็นเม็ดซ้ายนะครับแทงเบี้ยสกัดขึ้นมาแล้วครับ ตอนนี้เราอย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ ขึ้นเม็ดขึ้นไปก่อนครับ เอาเรือสองลำออกมาใช้งานให้ได้นะครับ ขึ้นขุนไปเราจะโดนม้าลุกลอยให้คนกินหรือเปล่านะครับ ก็ยังหวั่นใจนะครับไปครับม้าครับ เราจะบุกทางด้านปีกขวานะครับ ตาต่อไปเป็นตาสีดำเดินครับ ตอนนี้ก็เจอม้าซ้ายปะทะกับม้าเทียมนะครับขึ้นขุนขึ้นไปนะครับ ม้าหมุนครับหมุนม้าจนไม่มีตำแหน่งของม้าซ้ายโดนกดนะครับตำแหน่งนี้ก็ ม้าหยดน้ำตาครับ ไปริมกระดานไล่เรือนะครับ ไล่เรือจับโคน ดันโคน เอาเรือมากดนะครับก็มีหลายช้อยให้เลือกครับเดินม้าขึ้นไปครับ เอาจังหวะทีเด่นครับ ไล่เรือไปก่อนครับให้เรือขยับหนึ่งทีเราจะได้เดินฟรีอีกหนึ่งทีนะครับ ตำแหน่งนี้เราเดินม้าไปอีกหนึ่งตัวได้ไหมนะครับ ขึ้นไปไล่เรืออีกครับ ไม่ให้มีที่ยืนในที่นี้นะครับ เจ้าจงกลับไปเดี๋ยวนี้นะครับกลับไปแล้วนะครับ เอาเรือนะครับมาส่อง sniper นะครับส่องขุนนะครับ จริงๆแล้วน่าจะเอาเรือทางฝั่งด้านปีกขวานะครับ สีดำถอยม้ามาช่วยนะครับ ทำท่าครับย่อเรือหนึ่งตานะครับ ย่อไว้ก่อนนะมาต่อม้านะครับ เราก็คงไม่เอาไว้นะครับม้าตัวนี้ ทำให้เรือเราใช้งานไม่ได้หนึ่งลำนะครับมาจับเบี้ยเรานะครับ ดีที่สุดนะครับ แต่ก้าวฟ้าเขาว่าน่าจะสับไปเลยนะครับ สับไปอย่าให้เหลือนะครับเสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัว นะครับ เราจะกินท่านแล้วนะครับ 2-1 แล้วนะครับ ท่านต้องเอาอะไรมาผูกสีดำเอาขุนมาผูกนะครับ ขุนมาผูก เรือโคนกินม้าเรือกินม้ากินโคนขอเรือกินกลับมาได้ครับซ้อนเรือครับ ดีที่สุดนะครับของสีดำก็คงต้องเอาเรือนมาช่วยเสริมอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ตำแหน่งชอชิง8นะครับเอาเรือมาเสริมแล้วก็ เราตีเบี้ยริมฝั่งซ้ายก็เขาไม่กินก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ หมุนครับ เมื่อกี้ม้าหมุนครับตำแหน่งนี้ก็เป็นหมุนครับหมุนโคนครับ หมุนโคนมาช่วยกลางกระดานนะครับ ตอนนี้ตัวของสีดำก็ ขยับขยายตัวหมากการเดินก็อ้าวจังหวะนี้นะครับ น่าจะพลาดแล้วนะครับเราก็เอาม้านะครับสับโคนครับ ม้าสับโคนปักเข้าไปหนึ่งดอกนะครับ จะเอาขุนหรือว่าเอาเรือกินครับ เอาอะไรกินก็ช่างนะครับเราจะเอาโคนกินเบี้ยที่ตำแหน่งชอชิงห้าลุกเข้าไปหนึ่งดอกนะครับเอาเรือกินเลยนะครับ เรือกินมากินกลับไม่โกงนะครับ ยอมเสียเบี้ยคืนให้หนึ่งตัวนะครับ เอาโคนขึ้นไปอยู่หน้าคุณครับพร้อมที่จะกลับมาปิดนะครับในกรณีที่โดนรุกนะครับ จังหวะต่อไปสีดำเดินเรือมารุกหนึ่งดอกนะครับเอาโคนลงไปปิดนะครับ เราจะให้เรือของสีดำอยู่แบบนี้ต่อไปนานๆไม่ได้นะครับ ดึงเรือกลับมานะครับ ท้าแรกท้าฟันท้าชนต่อเรือไปหนึ่งดอกนะครับ คู่ต่อสู้นะครับสีดำจะ สู้กับเราหรือเปล่านะครับเรามาดูไม่สู้นะครับไม่สู้เราเสริมโคนขึ้นไปอีกหนึ่งตัวนะครับ สีดำก็คงเสริมขึ้นมาเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เสริมโคนครับสีดำเสริมม้ามานะครับ จะม้ามาลงบอกก็ เอาขุนขึ้นไปก่อนครับไม่ให้ติดตารุกนะครับ สีดำเสริมโคน แบบนี้เราก็ส่งโคนขึ้นไปได้นะครับ ระเบิดเบี้ยไปเลยก็ได้ครับนะครับ ไม่อยากให้มันช้าครับ โคนสับเข้าไปเลยครับ จะได้หมุนเม็ดหมุนเม็ดต่อเรือครับ เอาเม็ดมาใช้งานได้นะครับ เพราะตอนนี้เม็ดของสีดำใช้งานไม่ได้เพราะติดเบี้ยคว่ำนะครับ ตัดแข้งตัดขานะครับตัดกำลังของสีดำนะครับ จะมากิน2 1ปักรุกเข้าไป1ดอกนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับสีดำน่าจะเสียแล้วนะครับ เสียม้านะครับเสียม้าฟรี1ตัวนะครับ เอาขุนขึ้นมานะครับ กินครับ กินเข้าไปอย่าให้เสียสีดำจะกินกับเราหรือเปล่านะครับถ้ากินก็หมดนะครับ เอาโคนหมุนขึ้นมา ตอนนี้โคนเราถลำไปแล้วนะครับก็เอาเรือนะครับขยับมา1ตานะครับที่ตำแหน่ง กอไก่นะครับ ไม่ใช่ตำแหน่งกอไก่นะครับ จอจานหนึ่งนะครับ เอาเรือมาอีกหนึ่งลำนะครับ
ต้องขึ้นมา
จอจานสามนะครับ เตรียมจะโจมตีโคนนะครับ โคนเขาจะหมุนหลบหรือเปล่าครับ ถ้าหมุนหลบมา
ไปข้างล่าง
ถอยหลังนะครับ นึกว่าจะขึ้นหน้านะครับ ก็ โคนมันถลำไปเยอะนะครับ ไก่เก้าฟ้าคิดว่า เราย้อนกลับมาให้เม็ดกินเลยนะครับทำลายตัวป้องกันนะครับ ก็เรือรุกไปหนึ่งทีหนึ่งดอกนะครับ ตำแหน่งนี้เอาเม็ดขึ้นเอาเบี้ยหงายเอาเบี้ยดันขึ้นไปนะครับ เพื่อจะเอาเม็ดขึ้นไปรุกนะครับ ที่ตำแหน่ง คอควาย5นะครับ ตำแหน่งนี้ก็หลบไปหนึ่งทีครับนะครับ ถ้ารุกก่อกวนเราก็อาจจะ เดินเบี้ยมาจะหงายเม็ดไปครับ ตามตำแหน่งที่คิดไว้นะครับ เอาเรือกินริมไม่สนใจนะครับรุกไปหนึ่งทีครับ เอาเรือไปกดโคนนะครับ ขุนหลบตำแหน่งนี้ก็ยืดเรือนะครับ ยืดเรือเข้าไป ก็จะเอาเรือไปอีกหนึ่งลำครับ ไปซ้อนครับยืดกลับมาฝั่งนี้ไม่ต้องสนใจนะครับ ไปครับ เรือเราจะขึงพืชแล้วนะครับ ยืดออกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ
สู้ใจขาดนะครับ
โคนมาตำแหน่งนี้ก็ เล่นยอมแพ้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ EP หน้านะครับ สวัสดีครับ